ในคลิปนี้เรามาต่อกันนะครับจาก คลิป grouping และ sum นะครับจากคลิปที่ผ่านมานะครับทีนี้ในใน ในความเป็นจริงเนี่ยนะครับเรามี field วันที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยโอเคไหมครับอ่าถ้าเกิดว่าพี่ grouping ตามวันที่ด้วยสมมุติเฉยๆนะนะครับเอาเอาเอาวันวันที่มามามา grouping เนี่ยโอเคไหมครับเราก็จะมองเห็นข้อมูลเป็นอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวพี่เอาออกก่อนนะเอาออกก่อนโอเคไหมครับแล้วพี่ run ให้ดู พี่ run ปั๊บเนี่ยอ่ะพี่ก็จะได้ว่า เออ เดี๋ยวขอโทษนิดนึงอันนี้แสดงว่าเราเราไม่ได้ group by โอเคไหม อ่ะ group by เนี่ยครับผม อ่ะพี่เอา เอาอันนี้ออกก่อนนะครับแล้วก็พี่ก็กด run โอเคไหมครับอ่ะพี่ก็จะได้อย่างเงี้ยโอเคไหมครับก็คือเอ่อ ความเคลื่อนไหวของ part number นี้ของ part number นี้ number นี้เนี่ยนะครับมันรวมรับรวมจ่ายในช่วงเวลา นั้นเท่ากับเท่าไหร่ในช่วงเวลาของวันวันที่เท่ากับเท่าไหร่ถ้าเกิดพี่เอาวันที่มากรองด้วย มากรุ๊ปด้วยขอโทษนะครับเอาวันที่มากรุ๊ปด้วยเนี่ยสิ่งที่เราเห็นเราจะเห็นเป็นวันที่วันที่นะครับว่าแต่ละ part เนี่ยมีความเคลื่อนไหวอะไรบ้างลอง run ดูนะครับเห็นไหมนะครับอ่าวันดูดูนะชุดนี้วันที่แปดเดือนหนึ่งก็จะมีสอง part นี้ที่มีความเคลื่อนไหวโอเคไหมครับวันที่สี่เดือนเจ็ดเนี่ยเนี่ย นะครับวันอ่า โทษอันนี้วันที่หนึ่งเดือนแปดนะครับแล้วอันนี้ อันนี้วันที่สี่กับวันที่เจ็ดเดือนแปดนะครับวันที่แปดเดือนแปดมีเท่านี้นะครับแล้วก็เดือนที่สิบเอ็ดนะครับอ่าจะจะ เราก็จะสมมติ Data ที่มันไม่ค่อย ไม่ค่อยมีมีรับจ่ายต่างกันโอเคไหมครับก็จะเห็นเป็นแบบนี้นะครับซึ่งก็ไม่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 แปลกอะไรนะครับทีนี้ สิ่งที่พี่จะทำให้พวกเราดู ก็คือการฟิลเตอร์ตาม วันที่วันที่ นะครับเพิ่มเติมนะครับก็คือเอาเอาวันที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยโอเคไหมครับอ่ะทีนี้เราพี่จะไม่ไม่กรุ๊ปตามวันที่ละนะครับพี่จะเลื่อนวันที่มาด้านหลังเลือกวันที่เป็น เป็นเอ่อเป็น where นะครับโอเคไหมนะครับพอเลือกวันที่เป็น where นะพี่ก็จะบอกว่าเอ่อพี่เอาแค่วันเดียวเนี่ย ดูแค่วันที่ วันที่แปดเดือนเอ่อวันที่หนึ่งเดือนแปดโอเคไหมครับเครื่องพี่เป็นแบบนี้นะ นะครับ เอ่อจำไม่ได้แล้วเมื่อกี้นี่มันเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ ขอดูก่อนวันที่มันเป็นยังไง เลยเลยมั่วเลย <laughs> อ่ะวันที่มันเป็นยังไงดูดิ วันที่มันแปดแปดขึ้นหน้าแล้วก็สองศูนย์สองห้าโอเคครับผมอืม บางทีมันไม่เหมือนกันนะครับในแต่ละเครื่องเนี่ยนะครับเวลาเรา เปลี่ยนสลับไปสลับมาอ่ะพี่จะเอาเป็น เอาแค่วันที่วันที่แปด วันที่หนึ่งเดือนแปดนะพี่ก็เขียนอย่างเงี้ยสองศูนย์สองห้าโอเคไหมครับเรามีเครื่องหมายไอ้นี่ข้อมูลท้ายข้อมูลหน้านะนะครับมันจะไม่เหมือนกับ มันมันจะไม่เหมือนกับที่เรา filter filter มานะโอเคไหมพี่เอาแค่นี้โอเคครับพี่พี่ก็จะได้แค่ว่าวันที่หนึ่งโอเคไหม วันที่หนึ่งเนี่ยมี มีอะไรครับ มี แค่สองตัวนี้โอเคไหมครับอ่ะถ้าถ้าถ้าพี่จะ เอาหนักกว่านั้นพี่ between โอเคไหมครับ between between เนี้ยเริ่มต้นจากวันที่หนึ่ง to and ไม่ใช่ and ไม่ใช่ to นะครับ and นะครับ and อะไร ถึงวันที่ถึงวันที่สิบแล้วกัน โอเคไหมครับ แปดสิบ สองศูนย์สองห้าครับผม ใช่ไหม อ่ะจำเครื่องหมาย สี่เหลี่ยมนี้นะใช่ไหมครับ อ่ะมันก็จะได้ได้อย่างเงี้ย โอเคไหมครับนะอันนี้แปลแปลว่าอะไรแปลว่าเราสามารถจะ sum ในช่วง วันที่นั้นถึงวันที่นี้ซึ่งเดี๋ยวพี่บอกก่อนนะนะครับเวลาเราไปทำอย่างเงี้ยกับ Excel นะแม่ง วุ่นวายยุ่งยาก ต้องกองนั่นกองนี่ ใช่ไหมครับอันเนี้ยเราทำอยู่บนหน้าต่างเดียวเลยง่ายไหมง่ายนะครับอืมง่ายพี่ว่าใครว่าใครว่ายากพี่ว่าง่ายอ่ะนะครับเราพี่ว่าเราหัดทำบ่อยๆนิดหนึ่งนะครับแล้วเราก็จะ ไม่ไม่หงุดหงิดกับเรื่องพวกนี้นะครับอืมนะบีเนี่ยเราเราทำได้หมดทุกอย่าง นะครับแล้วง่ายดาย แล้วได้ได้ผล ที่ที่ง่ายดายมาก โอเคไหมครับอันนี้ก็เป็นเป็นอีกอ่ะจริงๆว่าจะเขียนนะเนี่ยไว้ไว้เป็นเทคนิคนะแต่ว่าแต่ว่าโอเคไหนๆก็ เอามาใส่ตรงเบสิกละนะครับพวกเราก็ได้ได้เรียนนี้เรียนรู้เรื่องนี้ไปเลยโอเคไหมครับ